ฮัลโหลโอเค อ่ะ สวัสดีครับผมปอจาก C4 Team นะครับผม ไม่ต้องตกใจครับไอ้นี่ขายตรงครับ บูธก็อยู่ทางนู้น ใครอยากซ่อม prop ก็ไปซ่อมได้แต่ถ้ายังไม่ซ่อมมานั่งฟังก่อนก็ได้ครับ ก็ อยากจะบอกว่า ชุด คอสเพลย์กับ costume ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ อย่างโชว์เมื่อกี้ก็ มีหลุดไปแล้วแล้วก็โยนไว้ข้างเวทีเห็นอยู่เพราะโยนเกือบโดน นั่นแหละครับก็ บอกทีมเมื่อกี้ที่ไปเต้นว่าเอารองเท้าไปซ่อมได้นะครับผมไม่คิดตังค์ครับ แล้วก็ เป็นตามปกติของงาน อะไรนะ AniEx ใช่ไหม จะพูดว่าคอสุกิตลอดเลยลืม ก็จะมีบูธซ่อม prop อย่างเงี้ยตลอดนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงท้ายเวที เดินเข้ามาไม่ยากเห็นง่ายครับ ที่นั่งกว้างขวางนั่งรอได้ แล้วก็ ความจริงวันนี้เนี่ย จะต้องใส่ชุดมาแต่ว่า ป่วยไข้นิดหน่อย นั่นแหละครับก็เลยใส่ชุดไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามีผู้โชคร้ายมาโชว์ให้ดูก่อนหนึ่งคนนะครับเขาชื่อน้องออฟนะครับผมเป็น ลูกค้าของเราเองวันนี้เข้ามารับชุดก็เราก็ถือวิสาสะล็อกคอมันมา ให้น้องๆดูว่าวิธีการใส่ชุดของเราเป็นยังไง บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าหุ่นตัวใหญ่อะไรเงี้ยใส่ลำบากไหม ก็ ไม่หรอกครับแต่ว่าจะมีขั้นตอนยุ่งยากมันจะมีลำดับนิดนึง ถ้าอยากดูก็ เชิญน้องออฟขึ้นมาเลยครับผม ตอนบอกตอนแรกไม่มีซาวไม่ใช่เหรอ มาได้ไงเนี่ย ออฟเดินมานี่ก่อน เนี่ยครับผม ครับชุดเบื้องต้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดดำนะครับผมส่วนไอ้นี่ ไม่ใช่อุปกรณ์ support อะไรเหรอพุงล้วนๆเลยเหรอ อ๋อแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุดเรา จะมีการพลางชุดพลางรูปร่างของเราเองนะครับผมก็อย่างที่เห็นก็จะเป็นชุด bodysuit สีดำ ถุงมือ มูฮูดแล้วก็ถุงเท้าเพื่อไม่ให้เห็น ส่วนที่เป็นเนื้อมากนัก เวลาเห็นแล้วมันอาจจะลำบากคนแต่งรูปที่จะต้องมาแต่งแล้วลบ ส่วนสีเนื้อออก เอาละครับ เอาล่ะโชว์ให้เขาดูก่อน นี่คือส่วนของลำตัวเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเฉลยกันตอนที่ใส่เสร็จแล้วก็ได้ครับ เรามักจะเชื่อมส่วนที่เป็นส่วนขากับส่วนแขนเนี่ย ด้วยชุดด้วยยางยืดหรือตีนตุ๊กแก เพื่อให้ง่ายในการใส่ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เชื่อมตรงขาเนี้ยกับส่วนลำตัวเนี่ยบางทีใส่เสร็จปุ๊บแล้วมันอาจจะหลุด แล้วไปกองที่เข่า ดังนั้นเราตัดปัญหาโดยการเอามันไป เชื่อมกับตรงนี้เลย ง่ายกว่าสบายกว่า ใส่แล้วไม่ต้องกังวล นั่นแหละครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าตรงเอวเป็นตีนตุ๊กแกทำให้เราสามารถที่จะ ใส่ชุดได้แม้ว่าเราจะเอวเพิ่มจากตอนสั่งซื้อไปแล้ว 2-3 นิ้วความจริงก็ 4-5 นิ้วก็ได้นะครับเพราะว่า เราอาจจะทำให้มัน นั่นได้ ส่วนชิ้นนี้ ชิ้นเอว ก็เหมือนกันของทางเราก็จะติดตีนตุ๊กแกเพื่อที่จะติดกับชิ้นตรงนี้ไว้เลย เห็นไหมพุงของน้องเขาหายไปแล้ว โอเคต่อมาก็เป็นส่วนที่ลำบากนิดนึงก็เป็นส่วนขา นั่นแหละครับส่วนขาก็ไม่ได้ยากอะไรก็ สวมป๊อกเข้าไปเลย แหละปกติที่เห็นดูใหญ่ขนาดนี้ข้างในเราจะ ยัดด้วยฟองน้ำ รูปร่างของคนปกติก็ไม่อาจจะใหญ่ได้เราก็จะยัดเข้าไปข้างในเห็นชัดๆเลยนะอย่างเงี้ยตรงแขนตรงขา เนี่ย ปกติถ้ามีคนถามว่าใส่คนเดียวได้ไหม หาเพื่อนช่วยใส่จะได้ก็ดีครับเพราะว่า อันนี้เป็นชุดแบบค่อนข้างจะใหญ่อยู่ เอาละแล้วก็มาถึงส่วนที่คนส่วนใหญ่มักจะถามว่ารองเท้าแบบเนี้ย ทำยังไงได้ไหมครับ เราไม่มีอะไรมากมายนะครับเราก็เอารองเท้าแตะครับทากาวแล้วก็ติดเข้าไปข้างในอย่างนี้แต่ว่าต้องเลือกนิดนึงนะ เลือกยี่ห้อที่ดีๆหน่อย เพราะว่ายี่ห้อไม่ดีนี่คือใส่ปุ๊บยกขาไม่เท่าไรก็ขาดแล้ว ยี่ห้ออะไร แกมโบกับบาโอจิไม่ได้โฆษณาหรอกครับแต่บอกไว้ แล้วก็การที่จะทำให้มันสูงขึ้นมันก็ไม่ได้ยากอะไร พื้นรองเท้าของเราเนี่ย เกิดจากการเอาโฟมยางประมาณ 20-30 ชิ้นเนี่ยมาทากาวแล้วซ้อนกัน เนี่ยน้องจะเห็นว่ามันหนามาก ส่วนใหญ่จะสูงจากพื้นประมาณสัก 4-5 นิ้วเอาละแล้วมาถึงตอนสุดท้ายกันแล้วอ้าว ใส่ดี อ่ะ ต่อไปก็เป็นส่วนหัว อ่ะ ตะเดน แอคหน่อยสิเฮ้ย กางขาหน่อยพี่อย่างนั้นนั่นแหละ อ่ะ นะครับขอเสียงปรบมือให้น้องออฟหน่อยครับผม เอาต้นพามาลงไปด้วย อ๋อวิธีการลงก็จะลำบากโคตรๆเลยนะครับเพราะว่า ดังนั้นเขาก็จะลงแบบนี้กันง่ายสุด มันก็จะตลกนิดนึง โอเคก็ ด้วยความที่ว่า ของเรามันเป็นพักเบรกนะครับผมก็ต้องพยายามถ่วงเวลาให้เขาพักให้ได้เยอะที่สุดแต่ว่าก็ อาจจะได้เท่านี้แหละ ยังไงก็ขอฝากไว้นะครับผมใครมีพ็อปต้องซ่อมฟรีไม่มีปัญหาแล้วก็ขนจากบ้านมาซ่อมก็ได้ขนมาวางทิ้งไว้ได้เลยบูธอยู่ตรงหลังเวทีตรงนี้เองนะครับผมบูธซ่อมพ็อปของ C4 Team นะครับ ยังไงก็ขอ ความอะไรนะ ขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยแล้วกันโอเคขอบคุณมากครับผม
ครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ปอด้วย
ขอบคุณพี่ปอค่ะ
กับ C4 Team นะครับจุด
ไปหาพี่ปอได้ที่จุดซ่อม prop ข้างหลังนะจ๊ะ
ซ่อมพร้อมนะฮะ